สวัสดีค่ะ มาดูดวงรายวันกันนะคะ ดูได้ทุกลัคนาทุกราศีทุกสถานะนะคะ พลังงานของคุณวันนี้ King of Pentacles นะคะ King ถือเหรียญ แล้วก็พลังงานคนรักหรือคนรักในอนาคตเป็นเก้าถ้วยนะคะ ไพ่คุณจริงๆเป็นไพ่ที่ดีนะคะ แต่ขึ้นมาในตำแหน่งที่กลับหัวก็แปลว่าความมั่นคงต่างๆนะคะ ความสบายใจหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็กำลังจะค่อยๆกลับคืนมาหรือว่าเกิดสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความมั่นคง ถ้าเป็นในเรื่องของทรัพย์สินเรื่องเอ่อการงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นเรื่องความรู้สึกก็มองว่าความรู้สึกดีๆ ความมั่นใจในตัวเองนะคะ หรือว่าความมั่นคงเกี่ยวกับความรักเนี่ยนะคะ มันก็กำลังจะเอ่อเกิดขึ้นหรือว่ากลับคืนมา get more information นะคะ มันก็บ่งบอกว่าบางทีอ่ะเวลาก่อนที่เราจะตัดสินใจอะไร เราอาจจะต้องใช้การพิจารณา หรือว่าเก็บข้อมูลที่มันเยอะหน่อย อย่าใจร้อนนะคะ แล้วก็ it is safe for you to love ก็ในเรื่องของความรักโดยตรง เมย์มองว่ามันยังปลอดภัยที่จะไปต่อนะคะ ถ้าเราใจเย็นมากพอหรือว่าเรานิ่ง พลังงานคนรักของคุณหรือคนรักในอนาคตเนี่ยเป็นไพ่เก้าถ้วยเป็นไพ่ที่ดี ช่วงนี้เขาอาจจะมีอะไรที่ทำให้เขารู้สึกสุขใจ จะเป็นความสุขที่เกิดขึ้นกับตัวเขาเอง หรือว่าเป็นเรื่องผลประโยชน์อะไรต่างๆ ก็ได้ที่การทำงานนะคะหรือว่าโชคลาภส่วนเรื่องความสัมพันธ์เนี่ยเมย์มองว่าตัวเขาเองน่ะก็ได้รับความรักจากคุณนะคะ ถ้าเป็นแฟนกันแล้วอ่ะนะมองว่าเขาแฮปปี้ดีนะคะในตัวคุณอาจจะมีความวิตกกังวลอะไรส่วนตัวเนี่ยแต่ตัวของคนรักอะเขาไม่ได้มองเห็นอะไรที่เป็นปัญหานะเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็จะมีความสุขดีในวันนี้นะคะ หรือว่าช่วงนี้ กรณีที่คุณยังโสดอยู่เนี่ยตัวคุณเนี่ยอาจจะยังรู้สึกว่าเกี่ยวกับเรื่องความรักเนี่ยเราไม่ค่อยมีความมั่นคงเท่าไหร่หรือว่าเรายังไม่เจอคนที่ใช่อะนะคะเพราะว่าคิงถือเหรียญกลับหัวคุณก็ยังไม่ได้ไปมอบความรู้สึกดีๆ ความรักที่มั่นคงของคุณให้กับใคร แต่ว่าคุณมีโอกาสได้เจอกับคนที่เขามีความสุขได้ด้วยตัวเอง เวลาเจอคนที่มีความสุขได้ด้วยตัวเองเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะแปลว่าเขาไม่ได้ต้องการอะไรจากเรานอกเหนือไปจากความรู้สึกดีๆที่มีให้กันนะคะยังไงถ้าคุณได้เจอคนที่ดูมีชีวิตชีวาดูมีความสุขดูแฮปปี้เนี่ยคุณเปิดโอกาสได้นะเพราะว่าพลังงานไพ่เนี่ย suggest มาว่ามันปลอดภัยที่จะไปกันต่อนะคะสานสัมพันธ์ได้นะก็คือเรียนรู้ซึ่งกันและกันไปแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะคะ